ชั้นนะครับ จำนวน3ครั้งอ่ะ ช่วยยกรางนิดนึง จะเห็นว่าเสมอกัน โอเค ยกรางก็ได้ ยกค้างนิดนึง โอเค เสมอกันตลอดแนวครับ เยี่ยม 1 2 3ครับ เสมอกัน ตลอดแนว ครับผม การตัดงาน ออกมาเรียบเสมอกัน ทั้ง3ชั้นนะครับ จะเห็นว่าตัดงานได้เรียบสนิท ไม่มีเศษ ใยแก้ว หรือขาดไม่เป็นระเบียบเป็นระเบียบหมด ตัดงานได้ดี ไม่มีปัญหาสามารถใช้งานได้จริงครับ